สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะตอนนี้พี่ทิพย์ก็จะมาทำ ไอ้นี่อีกแล้วนะไข่เจียวนะคะไข่เจียว โหระพานะคะ อันนี้เป็นหมู เป็นแหนมนะคะเป็นแหนม ก็จะเอามาใส่ด้วยนะ แต่ใช้ไข่2-3 ใบนะคะ ใช้ไข่3 ใบเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก้อนนี้ก็จะใส่ คนอร์ไปสัก หน่อยหนึ่งนะคะไม่เยอะนะคะประมาณเศษ1/4ของช้อนชานะคะไม่ใส่เยอะเพราะว่ารสชาติมันอยู่ที่นี่นะคะใส่กับซีอิ๊วขาวสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ โอเคนะคะมาดูกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเราก็จะใส่อย่างนี้นะประมาณนี้นะเขาๆอย่างเงี้ย เหมือนทำไข่ทอดชะอมนะคะ แต่นี่เป็นไข่ทอด โหระพานะคะ ไข่ทอดโหระพา กินกับน้ำพริกอร่อยมากๆเลยแบบนี้ แล้วแต่นะคะจะใส่แหนมไม่ใส่แหนมก็ได้นะคะนี่พี่ที่ใส่แหนมนะมีแหนมอยู่ ไม่ใส่ก็ได้ ก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะแล้วก็ เราก็จะมาทอดกันนะ เมื่อกระทะร้อนได้ที่ก็ใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ ทอดผักก็ต้องระวังนิดนะคะ เพื่อไอ้มันจะแตกนะคะ กระเด็นนี้ไม่ ต้องค่อยๆเอาลง แล้วเราก็มาค่อยๆกลับนะคะ แก๊สพี่ทิพย์ก็มันใกล้จะหมดนะ ก็เลยไม่แรงแล้ว ทำน้ำมันให้ร้อนจัดนะคะเพื่อนๆก็ ค่อยเอาลงไปนะคะไม่งั้น มันจะติดกระทะเนาะ มาดูกันเนาะ นี่นะคะกระทะไม่ร้อนเท่าไหร่ก็ เวลาเรากลับมันก็จะ หลุดจากกัน หอมเลยนะหอมฉุยเลยนะเพื่อนๆ เราจะทอดไฟอ่อนๆไปสักพักนะคะให้หมูมันสุก ที่สำคัญอย่าใส่น้ำมันเยอะนะคะเพื่อนๆถ้าใส่น้ำมันเยอะแล้วก็มันจะอมน้ำมัน นี่นะคะเพื่อนๆสีสันก็สวยงามแล้วนะคะ แค่นี้ก็ออกได้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ ใครที่ไม่ชอบน้ำมันก็ดันขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ให้น้ำมันมันไหลลงก่อนนะคะแล้วค่อยตักออกเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะแล้วก็มากินกันว่าจะตำน้ำพริกกะปิ ที่ไหนได้ ไม่มี อะไร ไม่มีไอ้ พริกนะคะ จะกินกับน้ำพริกกะปิซะหน่อยกินอย่างนี้แหละ มากินด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะเนี่ย โต๊ะมันรกพี่น้อง ลืมใส่พริกนะก็เอาพริกกินกับพริกนี่ค่ะพริกทอด แซ่บๆเลยล่ะ ข้าวร้อน ข้าวเช้านะคะเพื่อนๆนี่ทำตอนเช้า อร่อยค่ะ วันนี้กินอาหารจานเดียวนะคะเพื่อนๆ นี้ใครทำได้หลากหลายเมนูนะคะเพื่อนๆ <laughs> กินง่ายอยู่ง่าย พี่ทิพย์ไม่ใส่ผงชูรสเพราะพี่ทิพย์แพ้ผงชูรสนะก็เลยไม่ใส่ ไหนก็ มาเลยกินข้าวน้ำกัน ฝนกระตกปล่อยๆจ้ะ อร่อยจริงๆ คือหมดไปครึ่งหนึ่งอันเนี้ย เหลือเดี๋ยวจะซื้อพริกก่อนรอรถมาซื้อพริกตำพริกกะปิ ข้าวหมดจานไปแล้วนะ ตักเพิ่มไปแล้วนะเนี่ย อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆนี่เติมข้าวเนี่ย ก็ อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เป็นคนกินน้อยนะคะ หมดแล้ว